ข่าวต่อไปเนี่ยก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นพี่เกษตรกรที่สุราษฎร์ธานี กรีดยางอยู่ใต้ก็ปลอดภัยนะคะ
ครับ
แต่มันว่างไงช่วงที่ว่างก็เลยไปซื้อทลายปาล์มน้ำมัน
เออ
เอามาเพาะเห็ดฟาง
ครับ
เพาะเสร็จสร้างรายได้ต่อเดือน 50,000 บาท
โอ้โฮ
ว้าวุ่นไหม นะคะสุดยอดเลยสร้างรายได้อย่างงดงามแถมทลายปาล์มน้ำมันที่แบบมันหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะกลายเป็นโอ้โหบำรุงดินแล้วก็บำรุงพืชต่อได้ด้วย ไปดูเรื่องราวดีๆของพี่พวงรัตน์เหรัญญะนะคะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีตำบลตะกุกเหนืออำเภอวิภาวดีก็เล่าให้ทีมข่าวททบ5เราฟังบอกว่า พี่ๆชาวสวนยางพาราที่บ้านหน้าเขาตำบลตะกุกเหนือเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาว่างจากการกรีดยางพารานะคะ ตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์มในโรงเรือน ตอนนี้มีสมาชิก 12 คนสร้างรายได้ดีๆให้กับครอบครัว แทนการเพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์มตามพื้นดินทั่วไปค่ะ เพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายแก้ปัญหาหนอนในดินได้ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีด้วย ทลายปาล์มที่เอามาเพาะเลี้ยงเห็ดฟางเนี่ย พี่ๆเขาไปซื้อมาจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มที่จังหวัดกระบี่นะคะตันละ 250 บาท บรรทุกเองเลยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนการเพาะเห็ดหลังผสมเชื้อแล้วใช้เวลาในการเก็บเกี่ยว 30 วันก็ได้ผลผลิต ดอกตูมเนี่ยขายในราคากิโลกรัมละ 80-100 บาท แต่ละวันเก็บเห็ดฟางได้วันละไม่น้อยกว่า 50 กิโลกรัมถึง 100 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับยอดสั่งจองออเดอร์ล่วงหน้าของลูกค้า แต่ละวันนะคะ ลูกค้าเนี่ยเดินทางมารับถึงที่เลย ถ้าเอาไปขายตามท้องตลาดเนี่ยราคามันจะขึ้นไปอีกที่กิโลกรัมละ 140 บาทเนี่ยลูกค้าเลยมารับเองเลยแล้วไปขายต่อได้ราคาอีกด้วยนะคะ
เออ
ซึ่งของพี่เขาเองเนี่ยมีโรงเพาะเห็ดฟางจากโรงเพาะเห็ดฟางจากเจ้าทลายปาล์มจำนวน 2 โรง แต่ละโรงให้ผลผลิตไม่น้อยกว่า 600 กิโลกรัมค่ะ ก็เลยมีรายได้ต่อเดือนอย่างที่ลูกน้ำบอกไป คือแต่อย่างน้อยต้องได้ 50,000 ละ บางเดือนก็ทะลุไปที่ 60,000 บาทเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพี่เขานิดนึงค่ะ
อื้อฮือ
ความพิเศษก็กรอบหวานอร่อยที่เราทำด้วย เราใช้วัตถุดิบในพื้นที่หมดอะค่ะ เราเน้นเช่นน้ำหมักจาก กากน้ำตาล มันก็เห็ดมันต้องการความหวาน ค่ะ แล้วก็เวลาเราดูแลดอกเห็ดเราก็ใช้นมสดนะคะ ใช้นมสด ฉีดให้วันเว้นวันนะคะทำให้ดอกเห็ดกรอบหวาน เป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
นี่เลยค่ะนะคะคือพี่พงษ์รัตน์เนี่ยอธิบายต่อนะคะว่าสาเหตุที่เพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์มในโรงเรือนเนี่ยเพราะว่าเห็ดฟางที่ได้มันจะมีรสชาติแตกต่างจากการเพาะบนดินค่ะ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญอย่างที่บอกไปคือมันดูแลรักษาง่าย
ครับ
มีการควบคุมอุณหภูมิด้วยประหลอดนะคะจะให้ความร้อนเนี่ยไม่น้อยกว่า 32 องศาเซลเซียสแล้วก็เพาะเลี้ยงแบบซ้ำๆซ้ำๆได้ ซึ่งมันจะต่างจากการเพาะบนดิน เพราะว่าถ้าเพาะเลี้ยงเห็ดฟางแล้วเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงซ้ำที่เดิมได้ละแต่พอใช้ทลายปาล์มน้ำมันเนี่ยโอ้โหมันดีเลิศเลยนะคะ
โอ้โฮ ดูเห็ดดิ
โอ้โหมัน
โอ้โฮ
<laughs> นอกจากรสชาติที่แตกต่างคิดว่าโอ้โหขนาดผลเห็ดนะคะเขาเรียกผลปะขนาดดอก
เออ ดอกดอกเห็ด
ขออภัยนะขนาดดอกเห็ดเนี่ยตู้มมากเลย
โอ
ทีนี้
้
เนื่องจากว่ามันจะเป็นเรื่องของเชื้อราแมลงหนอนนะคะอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังขณะที่โรงเรือนเมื่อเพาะเห็ดฟางเสร็จแล้วเนี่ยจะฆ่าเชื้อด้วยน้ำที่ร้อนไม่น้อยกว่า70องศากว่า3ชั่วโมงและเพาะเห็ดซ้ำได้เลยเห็ดฟางของพี่เขาเนี่ยได้ใบรับรอง
ครับ
GAP ด้วยนะคะปลอดภัยกับผู้บริโภคส่งขายมากรุงเทพด้วยแล้วก็โรงแรมในเกาะสมุยค่ะส่วนทลายปาล์มที่หมดอายุแล้วเขาก็ไปทำปุ๋ยหมักต่อ
อืม ครับ โอ้เลิศ
ใช้ในสวนแล้วก็น่ารักมากแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านใช้ต่อด้วยทีนี้พี่เขาบอกก็มีคนสงสัยมาถามกันเหมือนกันบอกว่าแล้วทำไมต้องไปซื้อทลายปาล์มจากกระบี่เพราะพี่เขาอยู่สุราษฎร์ใช่ไหมเพราะว่าโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในสุราษฎร์เนี่ยก็นำทลายปาล์มไปทำไฟฟ้าชีวมวลเพื่อใช้เองกันนะหรือว่าจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะก็เลยทำให้ทลายปาล์มในสุราษฎร์ขาดตลาดก็เลยทำให้คนสุราษฎร์ต้องไปซื้อที่กระบี่ใครสนใจเห็ดฟางจากทลายปาล์มนะคะติดต่อได้เลยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
0833914743หรือเข้าไปที่ Facebook ของคุณพี่เขาก็ได้นะคะชื่อพี่เขาเลยพวงรัตน์เหรัญญะพี่เขาบอกติดต่อไปได้ตลอดเวลานี่เลยที่ขึ้นอยู่ค่ะ
อืม โอ้ โอ๊ยเมืองไทยใหญ่อุดมของเราไอเดียในการเพาะเห็ดนี่เยอะนะเพราะว่าอันเนี้ยมาจากภูมิปัญญาในแต่ละพื้นที่บางพื้นที่เขามีอะไรบางทีไม่ต้องใช้พวกขี้เลื่อยปูนขาวอะไรก็ได้อันเนี้ยเขาอยู่ภาคใต้ทลายปาล์มมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ก็เอาทลายปาล์มเนี่ยมาเพาะเห็ดฟางแล้วดูดอกโอ้โฮเบ้อเร่อเท่อเลยอะ
ใช่ค่ะ ตูมเลยใช้ประโยชน์ได้ต่อด้วยหมดอายุก็ไปทำปุ๋ย
ใช่